สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ vip ครับผม วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด ที่ หกเจ็ด นะครับผม สำหรับดาวโจนส์ vip วันเสาร์วันอาทิตย์นะ ผมไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำเนาะ เหมือนเหมือนจะมาแค่ตัวเด่นนะสำหรับ สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะ จอยังไม่เข้าเลย วันนี้ครับผม วันนี้ก็จะเป็นสี่กับห้า สี่กับห้านะครับ ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า ครับผม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าเก้า นะครับ ตัวกันก็จะมี สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่หก แล้วก็ สี่สอง ตัวฟันนะครับ เป็นเลขสี่ ตัวเน้นก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า แล้วก็ ห้าศูนย์ นะครับผม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า ห้าศูนย์ นะครับ สำหรับดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ vip เลขสองตัวนะครับ จบไปแล้วเนาะ ต่อไปเรามาดูสามตัวครับผม สามตัวนะครับ เน้นที่สี่ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งเจ็ด แล้วก็ สี่เก้าเจ็ด อ่ะ ขอให้มีเลขสี่มาครับผม ขอให้มาเด้อวันนี้ มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะเนาะ เป็น ขอให้เข้าเป็นตัวฟันด้วยนะ ฟัน ฟันสี่ สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์ อ่า vip ครับผมนะ ก็ มีเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สำหรับหุ้นผมนะ หุ้นดาวโจนส์หุ้น ดี เค อี เนาะ ก็สเปซสปะนะ ยังไม่เข้าที่เข้าทางเลย ส่วนฮานอยนี่ไม่พูดถึงเลย ฮานอยนี่หลุดอย่างเดียวเลย ความหวังก็คือหวยลาว หวยลาวจะเข้าไหมวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ